ทุกคนด่วนเลยค่ะตอนนี้นะคะ มีมงกุฎแฮกเกอร์มาใหม่ค่ะ สีดำเขียวทำแค่ ห้า นาทีก็ได้ของฟรีชิ้นนี้แล้วนะ ครั้งที่แล้วพี่แป้งนะคะ สอนรับไม่ทันเพราะหมดเร็วมาก ครั้งนี้ก็จะหมดเร็วมากเช่นกันเขาแจกเพียงแค่ หมื่นห้าพัน ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม map นี้ต้องมีเพื่อนนะคะ แนะนำเลย เมื่อน้องเข้ามากับเพื่อนได้ทำการจับคู่กับเพื่อนนะคะว่าเราได้สีน้ำเงินหรือได้สีฟ้า จากนั้นเข้าประตูสีเขียวได้เลยค่ะ เราจะไปเล่น obby แบบเป็นคู่กันนะคะน้องๆหากน้องๆเนี่ยสีฟ้านะคะให้ทำการอุ้มคนสีแดงขึ้นมานะคะน้องๆจากนั้นก็โยนเพื่อนเข้าไปในนี้นะคะ ดูเลยนะคะว่าตัวเองได้สีอะไรนะคะพื้นที่สีแดงคือสีแดงเหยียบได้นะคะ คือเราเนี่ยดึงให้เพื่อนขึ้นไปเล่นมินิเกมด้านบนพอเพื่อนทำเสร็จแล้วนะคะ ประตูตรงนี้จะเปิดให้น้องนะคะ ให้คนสีแดงอุ้มคนสีฟ้าผ่านไปทางนี้นะคะน้องๆพอถึงแล้วปั๊บนะให้โยนคนสีฟ้าไปทางนู้นเพื่อทำการเล่นมินิเกมแบบง่าย ๆนะคะ จากนั้นนะคะน้องๆคนสีแดงจะเดินไปทางนู้นแล้วเขาจะ teleport เรามานะคะ เราต้องโยนคนสีแดงเพื่อไปทำภารกิจฝั่งนู้น คนสีฟ้าจะถูกขึ้นลิฟต์มาทางนี้ค่ะ ให้เราเหยียบปุ่มสีเขียวแล้วมาเหยียบปุ่มสีดำพร้อมกัน แล้วทำการกระโดดดึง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 แบบนี้ไปนะคะน้องๆ จากนั้นเรานะคะ ไปยืนตรงนู้นนะคะน้องๆเพื่อให้ลิฟต์มันขึ้นมา แล้วเราทำมินิเกมแบบนี้โดยการที่เอารูปร่างหน้าตามาใส่ให้เหมือนกันค่ะ พอทำเสร็จแล้วนะคะให้น้องกระโดดลงมาแล้วรีบเข้าประตูนี้แล้วก็กดรับของตรงนี้นะคะ โดยการกด E ค้างไว้จะขึ้น buy item ศูนย์ Robux